ตัดทรงอะไรครับอาจารย์อ้อนวันนี้
รองทรงต่ำขาว
ลองทรงต่ำแล้วก็ขาวด้วยเนาะ
ครับผมนี่ดูนะครับยังไม่ตัดอันนี้ผมยังไม่ตัด
การวางแผนยังไงทีนี้ อ่าเห็นแล้วครับด้านนี้เอาวางแผนยังไง
อ่าเห็นแล้วยังไม่ตัด วางแผนว่าลองทรงต่ำขาวเนี่ยเราใช้หวีสร้างแบบอย่างเดียว
ถ้าจะให้ง่ายไงหมายถึง
ถ้าจะให้ง่ายไม่ต้องใช้หวีเลยกระดกเอา
อ่ากระดกเอาก็ได้ถ้าจะให้ง่ายหมายถึงจะให้น้องๆลูกศิษย์อะไรนี่ทำตามที่ง่ายที่สุด
ให้น้องๆ ให้น้องๆดูแค่ท่า
ใช้หวีสักหน่อย
ท่าจับหวีก็พออย่างนี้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 นะ
อ่าหวีอย่างนี้ก็ได้อ่าได้ได้
แล้วก็อันนี้ก็คือไถเลยลองทรงต่ำนะ
อ่าแบบละเอียดเลยนะครับ
แบบละเอียดนะครับนะ
แบบละเอียดเลยนะครับ
คือต่ำนี่ไม่สูงสูงก็ไม่ต่ำนะครับเนี่ยแต่ว่าลองทรงต่ำขาวเขาเรียกลองทรงต่ำขาว
ต่ำขาวคือเบอร์อะไรนะฮะ
ไม่มีเบอร์
ไม่มีเบอร์คือต่ำสุดเลยเนาะ
เบอร์ศูนย์ แต่ความต่ำความต่ำนี่เราเอาขนาดนี้นี่
อ่าเป็นศูนย์
ประมาณสามเหลี่ยมหนึ่งอะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ แต่ถ้าไถสูงก็สูงไป
ครับ ใช้หวีก็จะดีเนาะอันนี้ต้องใช้หวี
เออเอามันต้องใช้ด้วยครับเพราะว่ามันต้องเก็บนิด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 นี่
ครับ
คำว่าลองทรงต่ำ
ถ้าไม่ใช้หวีเลยนี่ได้เหมือนกันแต่จะยากเนาะจะยาก
ได้เหมือนกันแต่มันไม่ละเอียด
ครับความละเอียดจะไม่ได้
เนี่ยไม่ใช่หวีดูนะครับเนี่ย นี่เขาไม่ใช่หวีนี่ทำงี้
ครับ
นี่
ครับ
นี่ไม่ใช่หวีนี่
ใช้หวีไหมครับ
ไม่ใช่อันนี้
ทีมงาน น้องๆลุงๆลูกศิษย์จะได้ดู
ถ้าน้องๆใช้หวีก็ทำอย่างนี้นี่
ครับ
แล้วก็กระตุกกระตุกขึ้นนิดนึงตัวไหนมันผมหัวคนเราไม่เท่ากันมันสูงใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
ไม่เท่ากัน
จะได้ดูอย่างละเอียดนะครับ
ดูอย่างละเอียดนี่ ลองทรงต่ำนะเมื่อกี้เขาเขาเป็นเด็กนักเรียนเทคนิคอ่ะ
ครับ
แต่เขาไม่ชอบผมสูงถ้าสูงแล้วเขาอายเพื่อน ทำต่ำนิดเดียวนี่ติ่งหูนี่เห็นไหมครับเนี่ย
ครับติงหู
อ่ามาดูข้างหลัง
จะเกินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะประมาณประมาณ
ไม่เป็นไรมันมันประมาณประมาณใช้คำว่าประมาณแหละ
ใช้คำว่าประมาณ ไม่พลาดพิงนะครับไม่ใช่ประมาณอดิเรกสารนะ
ตายแล้วครับคนนั้น
อ๋อท่าน
ท่านเสียชีวิตไปแล้วในสภาครับ
อ๋อ ครับท่านเสียชีวิต ครับผม
ไม่ใช่ในสภาเป็นพรรคสมัยเมื่อชาติชายอยู่นั่นแหละ
ครับ ครับผมก็ไม่ทราบก็โอเคก็ขอโทษครับขอประทานโทษ
ประมาณประมาณตัวนี้ก็คือประมาณการประมาณความต้องการ
ประมาณการ อ่าความต้องการประมาณ
ครับประมาณว่าดีหรือไม่ดี
ครับ
เหตุที่ใช้หวีเป็นอย่างนี้นะดูนะนี่นะข้อผิดพลาดนะ
ครับ
ถ้าถ้ามันเตลิดขึ้นไปมันเป็นจุดๆอย่างนี้เราก็เอาหวีไปรองมันแล้วก็ย้ำย้ำย้ำนิดนึงให้มัน
อืม
นี่คือข้อสังเกตข้อผิดพลาดนิดนึงที่เรากระตุกขึ้นไปแล้วมันมันมันไม่เสมอเห็นไหมครับมันอย่างนี้เรา
อ่าเอาหวีเอาหวีมาเล็มนะครับ
เอาหวีมาเล็มแค่นั้นเองครับวิธีใช้หวี
การแก้ไข หวีช่วยได้เยอะ
ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันถ้ามันดูฝั่งนี้เท่าไหร่ฝั่งนี้ก็ต้องเท่านั้นอ่ะดูนะนั่น นั่นเวลาเรากระตุกขึ้นนะนะ
ครับ
นะทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องใช้หวีเนี่ย
ตอนการกระตุกนี่ก็ต้องฝึกนะตรงนี้
ซ้อมมือเหมือนเราดีดกีตาร์เหมือนเราดีดกีตาร์
จะต้องซ้อมอ่าเหมือนเราดีดกีตาร์เนาะ
เสียงมันไม่ได้ก็ต้องทำอย่างงี้
อย่างนั้นไอ้คนที่ดีดกีตาร์ได้ก็ตัดได้ทีอาจารย์
ไม่ใช่เขาถนัดคนละอย่าง
ไม่เกี่ยวนะ ผมขอโทษนะอาจารย์
มันถนัดคนละอย่าง
ขอโทษนะ
ไม่ใช่อันนั้นคือหมายความว่าเขา
คิดว่าดีดกีตาร์ได้แล้วก็ตัดได้
เขาขยันซ้อม
อ๋อก็ขยันซ้อมนะครับอาจารย์
ของเราถ้าขี้เกียจซ้อมก็ไม่ตัดไม่ได้หรอก
คือการซ้อมการตัด
ครับ
ได้ตัดหัวจริงๆ
ครับ
ก็จะดี
ทีนี้มาดูฝั่งนี้ทีนี้ นี่อย่างนี้ขึ้นไว้แล้วนิดนึง
ครับ
ต่ำคือเราตัดตอนตัดไว้แล้วนิดนึงตอนแรกก็ขนาดนี้เนี่ย
ครับ ก็ขนาดนี้อยู่แล้วนะเราเกลา
ครับ
พื้นเดิมมา
เราไปอย่างนี้นี่ที่ใช้หวีคือตรงที่เรามองเห็นเป็นนวลๆเนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ตรงนี้รองทรงต่ำขาวเขาบอกว่ารองทรงต่ำขาวเราต้องกระตุกเพราะหัวเขาเป็นหลุมนี่ตรงนี้เป็นหลุมเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ต้องใช้มือตรวจตรวจดูอย่างเงี้ย
ตอนกระตุกเนี่ยมันยากนะครับ
ครับ
คนจะทำตามกระตุกกระตุกเนี่ย
แหม
ยาก
ลองทำลองทำงานมาสอนเราเองครับ
ลองดูนะครับลองดูหน้างานดู
งานมาสอนเราเอง เหมือนเรา ทำไมเนาะนึกไม่ออก เหมือนเรามีมีอะไรใหม่ๆแล้วก็อยากได้ลูกสักคนหนึ่งก็ทำไม่ได้เพราะว่า
อันนี้เขาเรียกงัดทั้งงัดนะเนี่ย
เอาเอา
นี่งัดทั้งงัด
งัดทั้งงัดอะได้
กระตุกก็งัดทั้งงัด
ครับ ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เย่ๆยักยกยักยักยัก
ขยุกขยิกขยอกขยักไง
ขยุกขยิกขยกขยักยักยักนั่นแหละ
ครับต้องมั่นใจนะครับ
ทีนี้ดูนะครับว่าตรงไหนไม่ดีเราเราตรวจสอบดู นี่อย่างตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยจุดอ่อน
ตรงไหนไม่ดีก็เลวสิครับอาจารย์ใช่ไหมครับ
ก็ใช่เพราะว่ามันไม่ดีมันไม่ดีทรงผมไม่ใช่มันไม่ดีความ
<laughs> ไม่ใช่ว่าเลวใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าเลวครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ดีก็คือเลวเนาะอาจารย์
ใช่ไอ้ไม่ดีนี่มันคือว่ามันไม่ดีทรงผมนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีแล้วมันชั่วไปเลยตลอดไม่ใช่
ครับ ใช่ ก็พูดเรื่อยเปื่อยนะครับ อันนี้ใช่ตีนผมหรือเท้าผมอาจารย์เนี่ยใช้คำไหน
เดี๋ยวนี้ มันได้สองอย่าง
ได้ สองอย่างนะตอนนี้อาจารย์
พูดยากมากเลยพูดยาก
เปลี่ยนเป็นเท้าผมก็ได้เนาะอาจารย์มันจะได้
พูดยากมากผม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 ภาษาพี่ไม้ใช้ใช้คำว่าพูดตีนครับตีน
มัน ก็เลยก็เลยไม่อยากพูด เอาตีนก็ตีนเนาะ
ตีนก็ตีนครับ
คือไปไปมาๆก็เลยไม่อยากพูดเลยกลัวผิด
กลัวผิดกลัวมัน
ไม่รู้ว่ามันอันไหนถูกอันไหนผิดเลยครับตีนผมหรือเท้าผม
เออครับมันพูดไม่ได้เออมันพูดไม่ได้เพราะเพราะถ้าพูดเท้าผมก็ก็ตีนผมเหมือนเดิมเลยครับ
ครับ ก็ครับก็แล้วแต่ใครอยากจะพูดอะไรก็ว่ากันไปนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ
ครับผมนี่ นี่เสร็จแล้วครับนี่ลองทรงต่ำดูนะครับเนี่ย
โอเคครับผม
ด้านบนเขาไม่ต้องเอาออกเพราะเป็นเด็กเทคนิค
อ้าวทีนี้ก็แนะนำของดีหน่อยแล้วก็จัดให้หน่อยครับ
แนะนำของดีนิดนึงครับ สิ่งที่ผมขาดไม่ได้คือสิ่งนี้ครับที่เป็นช่างตัดผมที่ดีขาดสิ่งนี้ไม่ได้หนึ่ง
ของดี ขาดแล้วตายไหมครับอาจารย์อันนี้
ไม่ตายโฟมโกนหนวดนี่ทำให้โกนง่ายโกนคล่องสะอาด
อ้าวขาดไม่ได้บอกขาดไม่ได้ อ่า
แล้วก็ยึดมีโกน Gillette London Bridge แบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้มร้อยใบเท่ากับร้อยสามสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาทหาซื้อได้ตามลิงก์ไลน์
ครับ กล่องสีส้มนะครับ
ครับกล่องสีส้ม
ใช้ดีมากเลยนะครับอาจารย์อ้อนจะโชว์จะจะให้ดูแล้วนะครับ
ดูครับนี่
วิธีการอาจารย์อ้อน
วิธีการก็คือสมมติว่าเขาขาวอย่างนี้เราก็เอาเอาตัว S ไปเลย
เอาตัวเอสไปครับ
วัยรุ่นถ้าเอาตัว L มันทำยากเพราะมันข้างล่างมันขาว
ครับ
ตัว S คืออย่างนี้นะครับเนี่ย
เราก็ทำอะไรที่ง่ายๆเนาะอาจารย์คนฝึกก็ฝึกง่าย
มันจะเป็นงานสอนตัวเอง
ๆครับ
นึกไปว่าถ้ามันไม่ดีตรงไหนก็ขยับมีดหาเอา
ครับ
นี่เห็นไหมครับ
อืม
ก็สวยตรงนี้ก็มันเป็นขนอ่อนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็แนะนำให้จับนะให้ดึงให้ตึงนะครับให้ตึง
แนะนำให้จับอย่างเงี้ยให้ดึงหูนี่ดึงหูนี่นี่
ให้ตึงการใช้มีดโกนนี่จะเป็นงานที่ยากยากที่สุดแม้แต่ผมฝึกตัดฝึกอะไรผมก็ยังกลัวตรงนี้
ดึงหูออก ตตรงนี้ข้อสำคัญคือยกศอกนะยกศอก
ยกศอกอ่ายกศอก
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไปทำงี้งี้ยกศอกแล้วมันจะขึ้น
ขยักขยักไง ยกศอกดีกว่าเนาะ
ครับยกศอกดีกว่า
อ่าแนะนำให้การยกศอก
ครับ นี่
แต่ใครจะทำถ้าเผื่อเขาทำอย่างอื่นแล้วก็ถนัดอย่างอื่นได้ไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่บังคับ
ไม่บังคับเนาะแต่การยกศอกถ้าอาจารย์อ้อนเคยฝึกหัดแล้วมันจะจะคล่องตัวเนาะ
มันจะคล่องมันจะคล่อง คล่องตัว ครับ
มันก็ดีอ่ะถ้างั้น
ครับ มาดูฝั่งนี้ทีนี้
อ่าดูฝั่งนี้
ตรงตรงนี้มันไม่ดีแล้วก็โค้งให้มันเป็นโค้งสวยๆซะ
ครับ ฝั่งนึงก็ดูฝั่งน้ำเนี่ยนะอาจารย์บอกดูฝั่งนี้อันนี้ก็เรียกฝั่งน้ำฝั่งบ่อฝั่งอะไรหรือเปล่า
ฮะ คือลักษณะตรงข้ามกับฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็ตรงข้ามกับฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนี้กับฝั่งนู้น อาจารย์อ้อนเนี่ย
มันต้องตามกัน มันต้องกัน
แล้วอาจารย์อ้อนก็ทำขูดเท้าผมไม่ดีนะ
คือตีนครับตีนผมเขาเรียกจอนจอน
เออจอนตีนผมนะครับผมอาจารย์อ้อน
ขนอ่อนขนอ่อนขนอ่อน
ผมตก
มันไม่ใช่เรื่องนั้นครับ
มาผมตกภาษาไทยไม่ใช่อะไรครับ
ผม
อาจารย์อ้อน
ผมก็จำไม่ได้ว่าระหว่างตีนกับเท้า
ตกภาษาไทยเรียนผมเรียนศิลปภาษานะ
ถ้าบอกว่าตีนตีนผมมันก็ไม่ใช่เพราะผมมันตีนกูนี่เลยว่ะ
ภาษาไทยนี่ภาษาที่ยากแล้วก็ดิ้นได้ด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
มันมีหลายอย่างหลากหลายอย่างแต่เราเป็นคนไทยเราก็ต้องศึกษา
ครับ อันนี้เสร็จแล้วครับนี่ดูนะฮะนี่ดูดูดู
ครับ
ดูเสร็จเลยนี่ลองทรงต่ำเทคนิคนี่จะไม่โกนหนวดกันหน้านะครับมาทีละแขกนี่คือคนเดียว
อ่าเสร็จแล้วนะ อ่าโอเคอ่า ครับถ้าเรียกมาเป็นฝูงนี่คือลิงใช่ไหม
ใช่เรียกว่าไม่ถึงคือเอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วมา
ครับถ้ามาเป็นตัวล่ะ ถ้ามาเป็นตัวล่ะอาจารย์
ฮะเสร็จแล้วเนี่ยมาสรุป
ถ้ามาเป็นตัว อ่าเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับเนี่ยดูนะครับเนี่ย ลองทรงต่ำขาว
อ่าลองทรงต่ำขาวนะ
ชื่อทรง ด้านบนไม่ต้องเอาออก
อ่าด้านบนไม่ต้องหน้าตาเขาหล่อเหลา
หน้าตาก็หล่ออยู่แล้วนี่ณเดชน์นะยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยอ่าเสร็จแล้วครับเนี่ย
นายแบบนายแบบ ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ